พอเกานะคะ หน้าดิฉันก็จะเป็นมันก็จะเห่อขึ้นคือเป็นสะเก็ดขุยเล็กๆเล็กๆบริเวณคิ้ว ขอบจมูกร่องปากอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหนักขนาดว่าน้องที่บริษัทถามว่าพี่ พี่น่ะ หนูขอเรียกเป็นน้องดักแด้ละกันนะคะ คือถ้าพูดว่าดักแด้นะเขาจะรู้ทางบริษัทเลยว่าเออเป็นดิฉันเองค่ะ จากนั้นมาก็คือจะแพ้แสงแดด เวลาออกไปข้างนอกถ้าใส่เสื้อแขนสั้น ไปเจอแดดแรงๆอย่างเงี้ย ผิวก็จะไหม้เกรียม ถามว่าเกรียมขนาดไหน เหมือนปลาดุกย่างเลยค่ะ จากนั้นมาพอเราเป็นมากๆ เราก็ไปหาหมอ ไปหาหมอทุกที่ หมอก็จะจัดยาแก้แพ้กับตัวยาหลอดหนึ่ง น่าจะเป็นตัวสเตียรอยด์ให้ให้มาทา แต่ถามว่าทุกครั้งที่หมอให้ยามานะคะ หมอก็จะบอกว่า อย่าใช้ต่อเนื่องนานๆนะครับ เดี๋ยวหน้าคุณจะไม่สวย ก็คือมันจะดำคล้ำแล้วก็จะดื้อยา ถามว่าผู้หญิงคนเราเนาะ พอได้ยินว่าหน้าดำแค่นั้นแหละค่ะ ฉันไม่ยอมหยุดสวยค่ะ เราก็เปลี่ยนโรงพยาบาลนะคะ เปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่เพื่อว่าหมอจะให้คำตอบอย่างอื่นไหม พอไปที่ใหม่ คำแรกที่ถามหมอก็ถามว่า คุณหมอคะ โอกาสที่หนูจะหายเหมือนคนอื่นมีไหม หมอก็ตอบสั้นๆว่าไม่มีครับ คุณต้องเจอผมตลอดชีวิต เอาอีกละ แล้วทำยังไงดี จากนั้นมาเราก็สรรหาหมอไปถามว่าโรงพยาบาลที่ไหนดีๆ เราก็สรรหาไปเรื่อยๆ แต่แล้วก็ได้ยามาเยอะแยะมากมาย มันก็เหมือนเดิม ก็คือได้ยาแก้แพ้กับตัวสเตียรอยด์มาทา มันก็ไม่ดีขึ้น มันก็ทุเลาแค่นั้นเอง จากนั้นมาพอมาปีห้าหก ต้นปีห้าหก ก็เกิดด้วยอาชีพของเราเนาะ เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าขายเสื้อยืด อยากลดคอส อยากลดต้นทุน เราก็มาทำผ้าเอง ก็เอาผ้ามาตัด แล้วก็เย็บเอง จากนั้นมาส่วนที่เราสัมผัสมาบ่อยๆครั้ง เราก็จะได้รับสารตรงนั้น ก็คือดิฉันจะแพ้ผ้าสีดำกับสีกรม บริเวณมือตรงนี้นะคะ จะเป็นแผลลึก ร่องลึกมาก แล้วก็มีเลือดไหลออกมา แพ้ขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วบริเวณหน้านะคะ จะสวยมาก ช่วง ช่วงที่ว่าแพ้สารเคมีนะคะ หน้าก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ก็คือจะค่อยๆแดง แล้วก็จากนั้นมาหน้าจะเห่อบวม บวมมากนะคะ แล้วก็ไปหาหมอ หมอบอกว่าแพ้ถามว่าเป็นอะไร บอกว่าแพ้สารเคมี หมอบอกว่ามันแพ้ได้มันก็หายได้ไม่มียาช่วยครับ อายุคุณเยอะแล้ว ไอเราก็บอกตายแล้วฉันไม่น่าเกิดมาอายุเยอะเลย ก็เลยบอกว่าหมอไม่มียาให้หนูทาเลยเหรอ หมอบอกว่าก็เดี๋ยวมันก็ดีเอง เราก็กลับมาแล้วก็ล้างหน้าก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดานะคะ ก็มันก็จะเห่อถ้าเป็นภาพที่ขยายจริงๆก็จะประมาณนี้นะคะ คือมันเห่อเยอะมากแล้วก็ทรมานมาก ปวดแสบปวดร้อนจนแบบยังยังคิดว่าเอ๊ะทำไมมันมันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ไง เพราะเราทำทุกวันเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอสารเคมีอย่างนี้ไง จากนั้นมาก็ตัดสินใจแล้วว่าแม่ค้าคงไม่ไม่เป็นละ เพราะว่าเราเราได้รับตรงนี้เสร็จมันก็ไม่คุ้มเนาะ พออยู่มาสักระยะหนึ่งดดิฉันก็ถามว่าโชคร้ายอย่างเงี้ย แต่ก็ยังโชคดีที่มีคนแนะนำให้ฉันรู้จัก รู้จักกับบิมนะคะ คือมีเพื่อนที่ทำงานที่เก่า แนะนำให้รู้จักบิม ช่วงที่เป็นภูมิแพ้เขาก็แนะนำให้ดิฉันทานสูตรสีเขียว เช้าหนึ่งแคปซูล เย็นหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ พอวันที่สี่ก็ปรับเป็นเช้าสองเย็นสอง แต่ถามว่าบางคนก็คงจะถามว่ามีอาการข้างเคียงไหมคะ หรือภาษาชาวบ้านเราก็จะถามว่ามีการกระทุ้งไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่สามวันแรกก็จะมีรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัว คือเหมือนเราจะเป็นไข้ตัวรุมๆนะคะ จากนั้นวันที่สี่ที่ว่าเป็นภูมิแพ้ตามที่ว่าผมโดนอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันทานมาประมาณสองเดือน เดือนที่สองลองลดยาหมอที่ว่าหมอให้ยาแก้แพ้มา แล้วก็ตัวสเตียรอยด์ที่ทานะคะ ลองลดดู แต่เดือนที่สองเนี่ยรู้สึกว่ายังยังคันคันอยู่ ก็ก็ยังไม่ไม่ไม่กล้าปล่อย พอมาเดือนที่สามก็ลองลดไม่ทานยาหมอ แล้วก็ไม่ทายา เอออาการดีขึ้น เราก็เริ่มบอกเออ เราเจอละ จากที่ว่าทรมานมาสิบกว่าปีนะคะ ที่ว่าเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ย ถามหมอว่าคุณหมอคะมีวิธีป้องกันไหม อ๋อมีครับ เวลาคุณไปทำงานคุณก็เอาผ้าโพกหัวไปละกัน อย่าให้โดนแดดโดนลม แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวไปอย่างเงี้ย แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ ก็ต้องทำตามหมอ ก็คือโพกหัวไปแล้วน้องถามว่าพี่ เห็นพี่หนาวอยู่ตลอดเวลาเลย ฤดูอะไรพี่ก็ใส่เสื้อแขนยาว แต่พอถอดเสื้อให้น้องเขาดูน้องเขาน้องเขาบอกว่า พี่ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนปลาดุกไง เขาก็เลยบอกว่า เออไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย เขาเลยบอกเข้าใจแล้วพี่ แล้วต่อมาปีห้าหกที่ว่าเป็นแพ้สารเคมีนะคะ พอดีคุณอ้วนจีลานะคะ ต้องขอขอบคุณคุณอ้วนจีลาที่ช่วยแนะนำให้ทานตัวอาร์ทินอกคู่กับน้ำมังคุด ก็คือแผลที่ว่าที่มือนะคะ คือคุณอ้วนจะแนะนำน้ำมังคุดเช้าหนึ่ง หนึ่งซอง เที่ยงแคปซูลสีชมพูหนึ่งแคปซูล แล้วก็เย็นหนึ่งแคปซูล พอวันที่สี่เราก็ปรับเป็นแคปซูลสองแคปซูล เย็นสองแคปซูลก่อนอาหารครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง เชื่อไหมคะว่าสามวันแรก มือฉันที่ว่า เอ่อเป็นแผลลึกๆ น้ำมังคุดฉมังมากค่ะ คือช่วยให้จากที่ว่าเลือดที่ไหลออกอยู่และเป็นแผลลึกๆเนี่ยดีขึ้นมากเลยค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณดรพิเชษฐ์วิริยจิตราด้วยนะคะ ที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆให้ดิฉันได้ใช้ ถ้าเกิดว่าอย่างทุกวันนี้ดูแลสุขภาพยังไง ทุกวันนี้สุขภาพของดิฉันดีขึ้นทุกอย่าง ก็ดูแลก็คือปรับเปลี่ยนมาเป็นตัวสีชมพู ดูแลถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงมากๆก็จะใช้สามแคปซูล แต่ถ้าปกติอย่างเงี้ยอากาศปกติก็จะใช้เช้าหนึ่งแคปซูล เย็นหนึ่งแคปซูล ก็ดูแลและสุขภาพตัวเองก็ดีขึ้น ภูมิใจที่ตัวเองได้มาเจอก็คือมาเจอสุขภาพไอผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่คาดคิดว่าตัวเองจะมีความสุขในการคิดว่ามันจะไม่ดีขึ้นนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนอยากผิวสวยหน้าใส ไม่มีปัญหาสุขภาพ เชิญบิมหมื่นดิฉันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญผู้